สวัสดีครับ ผมธนัทสมณคุปต์นะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการบรรจุปลากัดลงในถุงไปแล้วนะครับ ในตอนนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการส่งปลากัดกันนะครับ เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าบริษัทขนส่งเอกชนโดยทั่วไปเนี่ยจะมีข้อกำหนดว่าพัสดุประเภทสิ่งมีชีวิตจะอยู่นอกเหนือเงื่อนไขของการขนส่งของทางบริษัท จะมีเพียงไปรษณีย์ไทยเท่านั้นที่มีการขนส่งปลากัด ซึ่งเป็นการขนส่งแบบพิเศษ แล้วการขนส่งปลากัด ของไปรษณีย์ไทยเนี่ยจะมีขั้นตอนและวิธีการอย่างไรไปติดตามกันได้ในตอนนี้เลยครับ สิ่งแรกนะครับที่ผู้ประกอบการจะต้องทำก็คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Wallet at Post นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินนะฮะโดยจะต้องมีการลงทะเบียนพร้อมยืนยันตัวตนนะครับในการใช้บริการขนส่งปลากัด ซึ่งไปรษณีย์ที่รับทำการส่งปลากัดเนี่ยจะมีทั้งหมด สองร้อยสอง สาขาทั่วประเทศไทย ในการส่งปลากัดนะครับจะต้องบรรจุปลากัดลงในถุงให้แน่นหนานะครับโดยนำปลากัดเนี่ยมาใส่ถุงอย่างน้อย สอง ชั้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยต้องใช้กล่องสำหรับการขนส่งปลากัดโดยเฉพาะ หรือเรียกว่ากล่อง โฟร์ Commerce เอ่อน้องครับขอขอกล่องส่งปลากัดหน่อยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับ นี้นะครับเป็นกล่องสำหรับส่งปลากัดโดยเฉพาะนะครับของไปรษณีย์ไทยโดยเราจะสามารถสังเกตได้ง่ายๆนะครับก็คือจะมีรูปปลากัดอยู่ด้านนอก ภายในกล่องนะครับก็สามารถที่จะบรรจุกระดาษหรือพลาสติกกันกระแทกนะครับเพื่อไม่ให้ถุงปลาเนี่ยขยับระหว่างการขนส่งนะครับ แล้วก็ปิดกล่องด้วยเทปกาวให้แน่นหนานะครับจ่าหน้ากล่องให้ชัดเจนนะครับแล้วก็พร้อมติดสติกเกอร์ส่งปลากัดบนกล่องนะครับให้เรียบร้อยก็สามารถส่งปลากัดไปยังปลายทางได้ครับ เมื่อถึงจุดไปรษณีย์นะครับผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องยืนยันตัวตนโดยการโชว์ Wallet at Post นะครับเพื่อชำระค่าบริการโดยค่าบริการเริ่มต้นอยู่ที่น้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ กรัม ราคาอยู่ที่ สี่สิบสอง บาท และแพงที่สุดก็คือไม่เกิน สามพัน กรัม ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาท หลังจากนั้นนะครับปลากัดของเราก็จะถูกส่งต่อไปยังลูกค้าภายใน หนึ่งถึงสาม วันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการขนส่งปลากัดโดยไปรษณีย์ไทย หากท่านผู้ชมสนใจหรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าไปดูในรายละเอียดในเว็บไซต์ของไปรษณีย์ไทยได้โดยตรง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ